สวัสดีครับ
สวัสดี วันนี้เช้าวันใหม่นะครับ ที่จังหวัด
จังหวัดตอนนี้อยู่สุโขทัยนะครับ
สุโขทัยนะครับ
เราก็มาวันนี้มาพักกันอยู่ที่
เอส พี Resort นะครับซึ่งเป็นบรรยากาศแบบว่าชิลๆเนาะห้องสะอาดอาหารเช้าอร่อยนะครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่าเราอยู่กันที่อำเภอตอนนี้สวรรคโลกสวรรคโลก
สี สีสำโรงป่ะ
สวรรคโลกครับเราจะไปหาลูกค้าที่
อ๋อสวรรคโลก สีสำโรง
ศรีสำโรง
โอเคครับก็อาหารเช้าเรียบร้อยนะครับ
นะครับ
ได้เวลาแปดโมงตรงนะครับเราพร้อมเดินทางกันไป
อ่า นั่งดีๆนะครับนั่งดีๆเดี๋ยวเราจะไปหาลูกค้ากัน
เอา ครับลูกค้าวันนี้อยู่ไม่ไกลครับ อยู่อำเภอใกล้เคียงกันเราจะปั่นจักรยานไปแล้วกันนะครับ
โอ้ทำไมวันนี้มันไปหาลูกค้าลำบาก โอ้ยนั่งรถไปเหมือนเดิมอะเดียว
ไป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  เสียสายละ
ขึ้นขึ้นตรง
อันนี้นะครับก็เป็นผลไม้พิเศษนะนี่มันจะอยู่ตามพวกชักโครก
ผลไม้พิเศษ
<laughs> แล้วก็โถเยี่ยวชายนะ กลิ่นคุ้นมากเลยครับเอกโอ้
ครับผม โอ้โห
เราก็จะแบ่งทีมงานนะครับ ทีมงานหนึ่งก็ไปหลอกล่อลูกค้า อีกทีมงานหนึ่งก็สอยมะม่วงครับ
โอ้โหดกมาก
ดูครับ มะม่วงที่นี่ก็จะแปลกๆมากนะ หัวก็จะแบบเออคล้ายๆคุ้นๆไงก็ไม่รู้
โอ้โห ได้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 ไป
ปล่อยนะไม่ได้ฟิตมากเหมือน
เราล็อกนะดันเข้าไปก่อน อ่าแล้วก็หมุนให้มันสุดเกลียว
ครับแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันหมุนแล้วมันกางเอง
มันหมุนแล้วมันเหวี่ยงออกเองแต่อันนี้คือเรากางให้รู้เฉยๆ
เราแค่ แค่ตึง โอเค
ทำงานเสร็จอ่ะ เรามาหมุนตัวนี้เนี่ยมันจะมีเห็นไหมมีมีฝาอยู่ หมุนออกมาเลย
อากาศดี
เนี่ยถ่ายน้ำอ่ะมีกรองแบบหยาบกับกรองละเอียดก่อนเข้าปั๊มนะครับ เอามาล้างเอาอะไรด้วยอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวมันถ้ามันตันตัวเนี้ยน้ำมันจะไม่ดูดเข้าปั๊ม ผสมอะผสมจากถังนอกก่อนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยใส่ยาผงนะฮะยาผงทำด้านที่มีกล้อง อันนี้คือด้านหน้าของโดรน นะครับ ด้านหน้าของโดรนมีกล้องด้านหลังมีปั๊ม เนี่ยล็อกเข้าไปตรงตัวล็อกเนี่ยแค่นี้อยู่แล้ว เวลาเสียบกับถอด จับตรงนี้เท่านั้น ห้ามดึงที่สาย นี่ไฟมันจะโชว์เลยเต็ม นะแล้วมันจะดับไปเอง ออกไปกดเช็คแบตโดรนผมบอกแล้วว่าเหมือนขับรถ เราขึ้นรถปุ๊บ จะไปโลตัสทำไงอย่างแรก สตาร์ทเครื่องก่อน บิดกุญแจ คำสั่งสตาร์ทเครื่องโดรนก็คือ ดันเฉียงเข้าหากันจนสุดเค้นมาเลยนะเค้นเหมือนเราบีบสิวเลย นะครับก็คือฟึบมาสุดเลยพอสุดท่านี้ปุ๊บใบพัดจะหมุนพอใบพัดหมุนปุ๊บเริ่มหมุนเราปล่อยมือได้เลย นะฮะจะถอยเข้าซองในห้างแต่ละสำหรับสร้างแผนที่อย่างเดียว ตอนนี้แปลงเนี้ยเรายังไม่เคยสร้างเราต้องสร้างแผนที่ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าอันนี้ นะครับ เฮ้ยพอเราเข้าเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นสามหน้าต่างไม่ต้องสน นะฮะ line spray line spray คืออะไร line ศูนย์จุดห้า เนี่ยศูนย์ห้าจุดศูนย์
สวัสดีครับ ผม อัศนัยศรีเงินครับ หรือชื่อเล่นจันเจ้าครับ เมื่อก่อนนี้ก็ เป็นเกษตรกร เวลาจะ พ่นยาอะไรก็จะใช้เป้สะพายหลังเป็นเครื่องยนต์ คราวนี้ฉีดไปก็จะเป็นละอองมาใส่ตัว ทำให้เกิดสารเคมี พอดีเป็น คนยุคใหม่ ก็เลย search หาดูตาม Google ก็เห็นโดรน ของ ดี เจ ไอ
ที่ นะครับแล้วก็กดสีแดงได้เลย
ก็เลย หาจ้าง ในเขตใกล้ๆมาที่เป็นของ ดี เจ ไอ ครับ ก็สรุปว่าจ้างแล้วก็เห็นผลที่ตามมารู้สึกว่าดีประทับใจครับ
อันนี้คือในปริมาณที่มันฉีด สองจุดสี่ ลิตร ก็คือสเปรย์ได้ จุดสี่ ใกล้ต้นไม้เราก็เฉียงออกมาเลย
ก็หามาแล้วครับ ก็มีข้อดี ก็ดีครับ แต่ว่า เห็นของ ดี เจ ไอ นี่เป็น โดรนที่ เป็นโดรนมาตรฐานใช้กันทั่วโลกอะครับ ก็เลยเลือก ของ ดี เจ ไอ นี่แหละครับ
ยกขึ้น อุปสรรคมันจะข้ามไม่ฉีดเลยเห็นไหม
ทีมงานสอนดีครับ
กลับไปตรงนู้น
เข้าใจง่าย บินไม่ยากอย่างที่คิดครับ พอใจมากครับละเอียดทั่วถึงกันทุกมุม ตอบโจทย์มากครับ เพราะว่า ทำ พืชไร่กันตลอดทำนากันตลอด มี ที่ต้องการใช้ตลอดนะครับ เราต้องฉีดเป็นประจำอยู่แล้ว ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก ผมอัศนัยศรีเงินชื่อเล่นจันเจ้าครับ สนใจที่จะฉีด พืชไร่พืชสวน นาข้าว ก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด อยู่ที่ตำบลวัดเกาะอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ รู้ว่าดีอย่างนี้ใช้มานานแล้ว